สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม btabenz นะครับ วันนี้เราก็มาลงคลิปน้ำปลาในการดองปู ดองกุ้ง ดองอะไรต่างๆนะครับ ก็ตามสัญญาเนาะ ก็น้ำปลาของเราใช้น้ำปลาอะไรก็ได้นะครับ วันนี้ผมใส่ไป สี่ช้อนโต๊ะนะครับ ก็เราใส่น้ำไปแล้วเนาะ เราก็ใส่น้ำปลาตามลงไปนะครับผม ใส่แบบ slow motion นะครับผม จากนั้นนะครับใส่น้ำตาลนะครับ น้ำตาลทรายก็ได้ น้ำตาลปี๊บก็ได้ เท่าๆกันนะครับผม ก็เวลาทำก็ลองชิมดูหน่อยเนาะว่ารสชาติพอหรือยังเนาะ จากนั้นก็ใส่ลงไปครับผม เราก็จะเคี่ยวทุกอย่างให้มันเข้ากันเข้ากันนะครับ เคี่ยวไปเคี่ยวไปเคี่ยวมานะครับผม พอเราเคี่ยวจนทุกอย่างละลายแล้วเราก็เติม อ่า เรียกว่าผงวิเศษหรือผงนัวของเราลงไปอีกนิดหน่อยครับ เพื่อความนัวเนาะ ก็เคี่ยวไปจนน้ำเดือด เดือดเสร็จแล้วก็เข้ากันแล้วเนาะ เราก็รอให้มันเย็น จากนั้นเราก็พร้อมที่จะเอาไปดองปูแล้วนะครับผม สามารถเอาไปดองกุ้งดองปูดองอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านชอบนะครับ สูตรนี้ก็ไม่ตายตัวเนาะ เวลาทำก็เลยลืมชิมก่อนว่ารสชาติอร่อยหรือยังนะครับผม ก็วันนี้ผมต้องไปก่อนกับ btabenz แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ